สวัสดีครับ พบกับผม KuhakuPT นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับ ซึ่งเทปนี้นะครับ เราจะพามาเปิดการ์ด Pokemon นี่ครับ การ์ด Pokemon Scarlet Violet นะครับ Pokemon Trading Card Game เวอร์ชันภาษาไทยนะครับ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับสำหรับแพ็คพิเศษสำหรับเถ้าแก่น้อยเท่านั้นนะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยได้ไป collab กับ Pokemon นะครับนี่ครับรูปร่างเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เผื่อใครสนใจจะซื้อนะครับในเซเว่นนะครับ ตอนที่ผมลงคลิปก็ไม่แน่ใจว่า ยังมีเหลืออยู่ไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะยังมีเหลืออยู่นะครับ มีที่ขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยรสคลาสสิกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับห่อละ สี่สิบเก้า บาทนะครับซองจะเป็นนี้แล้วก็มีการ์ด Pokemon อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะแกะ ออกมาก่อนนะครับ งานนี้ครับของการ์ดส่วนใหญ่การ์ดจะงอหน่อยนะครับเสียดายนะครับ เพราะว่าการแพ็คอาจจะมาไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่ง คราวนี้ผมได้ซื้อมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันแพ็คละหก อ่าหก สี่แพ็คหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับ อันนี้เรามาดูกันที่ตัวซองก่อนนะครับนี่ครับ เป็นรูปปิกาจูนะครับ แล้วก็มี Scarlet Violet นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีบอก มาเล่น Pokemon Trading Card Game กันเถอะครับ แล้วก็ข้างล่างบอกอันนี้ครับแพ็คพิเศษครับเถ้าแก่น้อยนะครับ นี่ครับ การ์ดแบบสุ่มหนึ่งใบจากสิบสองแบบนะครับข้างหลังก็มีคำเตือนนะครับนี่ครับเหมาะสำหรับเด็ก อายุแปดขวบขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวซองขนมมาให้ดูทีครับนี่ครับ ซองขนมก็จะมีรูป Pokemon ให้นะซึ่งจะมีฮิโตคังเงะฟูจิดาเนะ เซนิกาเมะปิกาจูแล้วก็รูปรวม Pokemon ข้างหลังส่วนด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้นะครับมีรูป Pokemon รวมให้นะครับสำหรับก็ ดูทีครับแล้วก็ซองก็มีบอกว่าแจกฟรีการ์ดหนึ่งใบ นะครับ เอาละครับต่อไปเป็นระดับของการ์ดนะครับระดับของการ์ดก็จะแบ่งเป็นสองระดับนะครับซึ่งจากสิบสองแบบนะครับก็มีแบบฟอยล์อยู่ทั้งหมดสามแบบซึ่งเป็นตัว starter ของภาคที่หนึ่งหรือ gen หนึ่งนั่นเองนะครับตัว starter ก็คือฮิโตคังเงะฟูจิดาเนะแล้วก็เซนิกาเมะที่เหลือก็เป็นการ์ดแบบธรรมดานะครับถ้าผมจำไม่ผิดการ์ดทั้งสิบสองแบบจะเป็น Pokemon ร่างแรกทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นปิกาจูนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปิกาจูจะเป็นร่างที่สองนะครับ เอาละครับเนื่องจากวันนี้ เรามีน้อยนะครับมีแค่ยี่สิบสี่ซองเพราะมันแพงมากซองละสี่สิบเก้าบาทเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันแบบช้าๆนะครับ ซองแรกผมกรีดไว้หน่อยหนึ่งครับตรงนี้เพราะผมจะเก็บซองไว้เป็นที่ระลึกนะครับส่วนใหญ่ เป็น Pokemon Trading Card Game เลยใครที่เป็นแฟน Pokemon ก็ ซื้อมาก็ Trading Card Game เอาไปเล่นกันได้นะครับไปเล่นกันได้ นะครับใครที่อยากเล่น Pokemon Trading Card Game ก็ ตามหาซื้อได้นะครับ มาแล้วครับใบแรก เนี่ยข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังก็ Pokemon เลยละครับนี่ครับ งอด้วยเห็นไหมเสียดายครับเนื่องจากเถ้าแก่น้อย แพ็คมาแล้วมันงอนะการ์ดก็เลยงอนี่ครับเป็น Pokemon trading card game ของแท้นะครับย้ำนะครับของแท้ แล้วก็ดูด้านหน้าครับอืมมิริริวนะมิริวธรรมดานะครับ เนี่ยก็จะมี ลายเถ้าแก่น้อยมาให้นะครับสกรีนเถ้าแก่น้อยนะครับนี่คือ Pokemon พื้นฐานนะครับมิริวนะครับ เอส พี หกสิบ แล้วก็มีท่าให้สองท่านะครับ นี่ครับท่าเป็นธาตุน้ำกับธาตุไฟฟ้าสองท่าครับท่าดีดราก้อนวิฟ มิริริวนะผมชอบร่างสามมากเลยตอนที่เล่นภาค Red Blue Green Yellow นะครับก็คือ ร่างสามก็เป็นไคริวนะครับ เอานะครับมาเปิดกันนะครับ อ่าปิกาจูครับ ปิกาชูครับเถ้าแก่น้อยเนี่ยครับงอเนี่ยครับใครที่แบบซื้อมาก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับการ์ดมันงอแน่นอนนะเพราะว่าการแพ็คของเถ้าแก่น้อยนะครับปิกาชูนะครับอ่ะดูดูดูปิกาจู เอช พี หกสิบนะครับมันพื้นฐานเหมือนกันมีท่าชาร์จกับท่าพิกพันนะครับ เดี๋ยวมาดูเปิดไปไปเรื่อยๆนะครับ ยีนะ อ่ะ ตัดไปทีเดียวเลยครับสี่ซองพร้อมกัน เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันทีหลังนะฮะ อ่ะ นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยครับอ่าอันนี้เป็น อีวุยนะครับอีวุยโอ้ Pokemon ตัวนี้น่ารักนะครับอีวุยเนี่ย นี่มีท่า Color Friend แล้วก็กระโดดข้ามนะครับ อีวุยนะครับ เป็นท่า normal นะครับอีวุยนะครับสำหรับใครที่แฟนอีวุยนี้ชอบอยู่แล้วเพราะอีวุยเป็น Pokemon ที่แปลงร่างได้หลายหลายร่างมากครับ ธรรมดานะครับยาดงครับ อ่าน้องยาดงลอยน้ำอู้น่ารัก ครับยาดงนี่ครับยาดง นะครับ ฮิ โตเดมันนะครับ ฮิโตเดมันโอ้ฮิโตเดมันภาพ นี่ครับสปีดสตาร์นะฮิโตเดมัน Pokemon ของคาซึมินะครับฮิโตเดมัน มันธาตุน้ำนะรูปดาวนะครับ ตอนเล่น Pokemon ในเกมบอยก็ไม่ได้ใช้นะฮิโตเดมันแต่ผมชอบจับปิกาจูนะครับแล้วก็มีริวนะอีวูก็นานๆทีถึงจะใช้ครับปั๊บ สองที่หกนะครับ อ่ามีริวซ้ำนะครับหนึ่งใบนะครับซ้ำไปแล้ว นะครับอ่ะมาต่อกันที่ อีกสามซองนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ฟลอยไหมครับฟลอย อ่าเราคือฟอยหนึ่งใบนะครับเราตั้งไว้น้อยดีกว่าครับเพราะว่าไม่อยากตั้งไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวจะผิดหวังนะครับ อ่าฟอยมาแล้วเก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ดูทีหลังนะครับฟอย ขอเปิด อ่าพิกาชูซ้ำครับพิกาชูพิกาชู พีกาชูต่อกันเลยครับสองใบซ้ำนะครับ พีกาชูพีกาชู อ่าครับเดี๋ยวเปิดให้หมด กองแรกของสองแพ็คนี้ก่อนครับเดี๋ยวมาดูใบฟอยล์กันดีกว่าครับว่า เราจะได้ตัวอะไรครับใบฟอยล์นะครับ อืม นาโซโนคุสะนะครับตัวนี้ก็เป็น Pokemon ที่ แปลงร่างแล้วความน่ารักจะลดลงหน่อยนะครับถ้าใครใช้นะครับในร่างสอง นะครับแต่ร่างหนึ่งนะครับ Pokemon ธาตุไม้นะครับ นี่ครับวิลลี่กี้นะครับ ตอนเล่น Pokemon ยูไนผมชอบใช้คาริกี้มากนะครับต่อยแรงดีครับ คาริกี้หรือโกริกี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับตอนธาตุต่อสู้นะครับ เอฟ ซี ก็จะ อ่าฟอยครับโอ้โห ฟอยซองนี้คือฟูชิจิดาเนะครับ โอ้สวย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 นะฟูชิดาเนะนะครับ ฟอยซองนี้ครับมาดูตรงนี้นะครับ ฟูจิดาเนะเหมือนกันอีกครับโอ้โห ฟอยซ้ำครับ ข้าพเจ้าจะเครียดนะครับสองแพ็คฟอยซ้ำรู้สึกจะหนึ่งแพ็คมีฟอย สองใบนะครับเนื่องจากไอ้หนึ่งแพ็คมีฟอยหนึ่งใบเนื่องจากผมใส่รวมแพ็คกันไว้ก็ นั่นแหละครับ เจ๊งไปเลยนะครับ ตัดมารวมกันนะครับอ่ะมาต่ออีกสองแพ็คนะครับอีกสิบสอง ซองนะครับ ธรรมดาครับ อี วี นะครับ อี วี อี วี โอ้โหออกคู่เลยครับ อี วี นะครับ พิคาชูมาอีกแล้วพิคาชูใบที่สี่นะครับ มาดูว่าทั้งหมดสี่แพ็คของเรานะครับจะได้ครบหรือไม่นะครับแต่ผมคิดว่าไม่ครบที่ใบฟอยล์อยู่แล้วครับ นอกจากดวงดีจริงๆนะถึงจะได้ฟอยล์ครบตอนนี้เป้าหมายเราคือฟอยล์หนึ่งแบบก็ได้มาแล้วครับ ขอแบบอีกหนึ่งแบบได้ไหมครับ ธรรมดาครับ อืม โพนิตะครับโพนิตะ นะครับ นะครับต่อนะครับ มิริวครับซ้ำครับ ธรรมดาเราจะได้ครบไหมครับ มิริวอีกแล้วครับซ้ำกันนะครับ อ่าตอนนี้สะ สิบแปดแล้วนะครับได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าได้มาเก้านะครับได้มาเก้านะครับ สิบสองแบบจะครบไหมครับจากยี่สิบสี่นะครับ ที่ไปหาไล่ซื้อมานะครับ มาลุ้นกันครับ ธรรมดาครับ วิลลี่กี้ครับโอ้โหซ้ำอีกแล้วครับ ลุ้นกันครบไหมครบครับครบ โพนิตะครับโอ้โห ครับ อืม มาตาโดกัสหรือโดกัสร่างแรกนั่นเองครับ การ์ดธรรมดาเหมือนจะครบแล้วหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งธรรมดา มีทั้งหมดเก้าแบบนะครับ ผมจำไม่ผิด เหลือการ์ดวิบวับเนี่ยนะครับ อีวุยนะครับ หรือว่าวิบวับจะออกแค่ สองใบนะครับ ยาดงนะครับ โอ้โหอยากได้การ์ดวิบวับ โอ้โหครับวิบวับออกแค่นี้ครับ จบเลยครับฮิโตะเดมันออก ออกแค่ ใบเดียวแล้วสึกซ้ำกันด้วยนะครับ นี่ครับคือ อุชิจิดาเนะนะครับ โอ้โห ตัวที่ผมชอบคือ เอ่อไอ ฮิโตะคาเงะไม่ออกนะครับ ออกแค่ อุชิจิดาเนะนะครับ โอ้โห ผิดหวังกันไปนะครับ ขาดการ์ด starter หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าการ์ดธรรมดาได้ครบนะครับ การ์ดการ์ดวิบวับนั่นเองสองใบนะครับ ถ้าจะ ต้องไป F เพิ่มนะเป็นแบบนี้อาจจะไม่คุ้มนะสำหรับท่านที่ร่วมสนุกก็อย่าไปซื้อเยอะจนเกินตัวเนื่องจาก rate การ์ดมันมีแค่สิบสองใบนะครับสำหรับเถ้าแก่น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผม KuhakuPT ก็ฝาก ติดตาม Pokemon ด้วยนะครับใน Pokemon Trading Card Game นะครับเวอร์ชันเถ้าแก่น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผม KuhakuPT ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจและใช่กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และฝากติดตามแฟนเพจ Facebook KuhakuPT ของผมด้วยนะครับ ก็จะมีลงทั้งข้อมูลทั้ง YouTube และข้อมูลงานหลักของผมเองนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ ลากันด้วยฟูจิดาเนะบายวิฟับนี่ครับ